ไปพี่น้องเฮาฮอดแล้วพี่น้อง มีร้านอาหารบ่แม่เงี้ยนคือจะมีฮอดแนวนั่นข้างล่าง เออ
ร้านอาหาร
นี่พี่น้องมองเฮามา
ไปกินอะไรกินแนว แนวเย็นๆ
แม่น กูดวิวกาแฟ
เด็กๆอยู่ในรถน้อง
กังหันลมมุกดาหารไปพี่น้อง
ฝากเอา
ทานธาราพูนวิลล่าอันเป็นรีสอร์ทพร้อมที่แม่เนี่ย
เออ
อ่าพี่น้องเอาเข้าไปอ่าโอเคโอ้พี่น้องเอ้ยมีเพลงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อร้านที่เราเคยมานะพี่น้องร้านสาสานพี่น้องสุดยอดเลยร้านเพิ่นนะเอาพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เอามาอ้างพี่น้องว่าเพิ่นซื้ออิหยังแหน่ล่ะพี่น้องก็ได้น้ำสองแก้วเพิ่นว่าก็นั่งถ่าแต่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงบ่าวเพชรก็เลยจำเป็นต้องพากเอา เขามาในร้านสองคนว่าน้องมาหน้ามันนอนหลับพี่น้องร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านในโรงแรมนะโอ้ยกว้างขวางเปิดไฟ
ตอนแรกว่าพาเด็กน้อยกินไอติมอยู่รถ
แอร์สามโตพี่น้องในนี่ตอนนี้เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วเด้เสร็จแล้วเพิ่นก็ย่างไปเอาน้ำเพิ่นนั่นเด้เพิ่นซื้อสองแก้วที่แรกโครงการบ่ได้ว่าสิมากินแต่น้ำอันนี้สิมากินไอศกรีมลูกสาวข่อยมันนอนหลับบัดนี้แก้วจักบาทก็แม่
เจ็ดสิบ
แก้วละเจ็ดสิบบาท
อืม
น้อยแต่น้อยเดียนในเด้อพี่น้องน้อยแซ่บน้อยคุณภาพอืมสมอยู่แซ่บคักอีหลีมีดอกสะระแหน่เพิ่นใส่หัวแก้วไม้นำสองดอกสามดอกรวมกันหกเจ็ดดอกอยู่ในหั้นทั้งหัวมันเบ้ยมาดบ่าวเพชร
เขาเรียกใบไม่ใช่ดอก
เออใบ <laughs> ใบสะระแหน่พี่น้องเออไปฮะนี่เห็นรถเพิ่นไปแล้วอืมตอนนี้รถติดไฟแดงพอดีไปไฟเขียวรีบไปคนเพิ่นซีมเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าแซ่บหลายเด้อพี่น้องตอนนี้เมื่อเพิ่นก็ให้เพิ่นต้องซีมก่อนข่อยดอกเพิ่นน่ะให้แม่นลูกสาวข่อยบ่นอนหลับก็แม่นกินไอศกรีมพี่น้องบัดนี้เพิ่นนอนก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายลงมาสองคนมาซื้อแต่น้ำกินว่าลูกสาวข่อยเพิ่นมักกินไอศกรีมพี่น้องแม่เพิ่นก็เลยว่าคิดพ้อร้านนี้ก็เคยพานางอ้นมาเที่ยหนึ่งอ้นใหญ่นะมากินเที่ยหนึ่งแล้วเพิ่นจำได้น้องมนต์นะแล้วพาไปกินที่ร้านเราเคยพาน้องกินแต่กี่บ้านดอกไปพี่น้องเฮาบัดนี้
ยอดยอด เยลลี่กินกับเจ้า
อืม
เอากินน้ำกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอา
กินน้ำกันเด้อสองคนนะ
วันนี้มีอะไรมาให้ชา
อืม อันนี้เขาเอิ้นชาเขียวผมมัน
เพชรเรากินในเดียวเราไปอยากเรา
อืม
เอาเดี๋ยวกัน
ชิมน้ำกันของเจ้า
เข้มข้นแซ่บ
แซ่บ
กับซื้อต่างซื้อไม่ร้านนะพี่น้องก็กกินเท่านั้นนะ แล้วนี่เขามาอยู่หมองอันนี้ยังก่อน
ซื้อมาให้ร้านนั้นคือซิมก่อนว่ะกินน้ำกันกินน้ำกัน
เอากระซิมมึงกินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
มันแพงแก้วละเจ็ดสิบ
โอ้ลูกข่อยนอนนะพี่น้องเอ้ยบ่อยเบิ่งคนนอนเนาะจะผิดกฎเด็กน้อยอีกพี่น้องเอ้ย
ได้บอก ถอยรถแล้วค่ะท่านผู้ชม บ่าวเพชรขับรถ เดี๋ยวเขาไปอันพ่อไปแวะอัน
ได้ยัง
แวะหมองร้านพักเด้อค่ะครับเขาสิลงซื้อของอยู่หั่น
บ่ไปเรียนอันที่ว่าเป็นสร้างสามหัวบ่
โอ้ไม่ค่ะ
เดือดร้อนเนาะ
แมนเขาร้อนค่ะคอยเป็นคุณนายเขาไม่อยากออกแดด
อันนี้งั้นเราไปเดินตลาดข้างทางเนาะ
คอยยันคอยยันดำค่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คอยเป็นคุณนายคอยกลัวแดด
อืม
นะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะคะ
มามองจอดรถก็ดีเลยพี่น้อง
ทางคกลัวแดด
ได้น้องมนต์ไทยข้างในเอาบริยางลงไปให้น้องมนต์ไทยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้นะ นี่ไงร้าน
เอากระจกลงอะไรแมวยังแก่
บ้าแจ้งอยู่กระจก
นี่เป็นว่ามันมีรีสอร์ทได้ครับบ่ได้เองว่าเห็นบ่
บ้านพัก
อืม
ติดต่อสอบถาม
ใช่ เข้าชมและถ่ายรูปฟรีได้คนในเขาเล่นได้
บอฮ้อน
ไปพี่น้อง
ร้านกาแฟคนอร่อยเลย
แต่แต่รีสอร์ทน่าจะแพงอยู่เลยเพราะ
ตรงไปทางพุ่นสิไปใส่นะ
ตั้งพุ่นเนาะ
เออ
แต่รีสอร์ทน่าจะแพงเพราะว่ามันเป็นที่จุดชมวิวเนาะ
แปดร้อย ว่าประมาณ มันมีแปดร้อยพันหาสองพัน
ว่าน่ะกงจักรขึ้นมาบ่นะ
สามเออมันถามมือน่ะเด้สามพันห้า
สามมันนะ
เออมันเป็นบ้านเป็นหลังเลยสามพันห้า
เพราะว่ามันมันเป็น ดูกงจักร
เออเคยท้ามือนั้นเด้สามพันห้าที่พักนะเพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นหลังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
อืม สามพันห้าแต่ต้องมาหนาหนาวนะหนาห้อนบ่เป็นตาดอกมันห้อน อืมแต่ว่ามันก็ดีบนว่าเขามีร้านกาแฟกาแฟเขาอร่อยนะคะทุกคน
อืม
อร่อยนะชาเนี่ย ชานมเนี่ยอร่อยมากเลยนี่ อ่ะ ลิลลี่แซ่บป่ะลิลลี่ดูดเบิ้ลยัง <laughs> เห็นนะลิลลี่กินอร่อยน้องลิลลี่
ไหนเอาสีส้มมาชิมมั้งอ่ะ
สีส้มก็อร่อยอ่ะ
เอาลองชิมนะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
ชิมน้ำกันว่าเป็นยังกินน้ำกันก็ได้เฮานะ
เออว่าเป็นยังดอก เกี่ยวกัน
เป็นอะไรสีส้ม
อันนี้สีส้มก็อร่อยไปอีกแบบพี่น้องเพราะหอม
อืม หอมมันสิหอมมัน
แซ่บไม่ดีเลย
เนาะ แซ่บแซ่บ
อืม
แต่ว่ามันแก้วมันเล็กมากเลยเนาะเจ็ดสิบบาท
ธรรมดาแบบมัน มันเป็นการชงโดยฝีมือของคนเองเลย ส่วนของทางร้านเพิ่น
อืมมันหอม
หอม แก้วเล็กแต่คุณภาพ
อืมแก้วเล็กแต่คุณภาพ ใช่ใช่ ถ้าไปซื้อของก่อนบัดนี้พี่น้อง ไข่มดแดงเท่าไหร่
อันนี้สาวมลเพิ่นลงมาซื้อ อั่น ผักอยู่จ้ะ
ปลานั่นเลยปลา
<laughs> มีปลานงปลานิล ตลาดน้อย
มีเห็ด มีเห็ดขาว
มีขนมพร้อม
แม่เป้งบ่มีบ่แม่เป้ง ฮะ แม่นบ่ห่อเท่าไดคะน่ะ แต่เปิดมันกันน่ะหาชิปได้หลายอยู่บ่ เปิดมันก่อนเด้อ
ยังเป็น ๆ อยู่ เราคิดว่า
เออ
คิดว่าขัวแล้ว
เออเอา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 ห่อไว้ปิดไว้หาสิบเนาะ
เห็ดเจ้าบ่เอาบ่
บ่ เฮ็ดบ่เอาเราจะไปกินกับหยัง ฝากก็ได้เลย
เออ
สี่สิบบาทหนึ่งบ่
ป๊าดแดดแรงอีหลี อื้อ
เอาอยู่บ่คิง
แดดเบิด ฮะ
สี่สิบบาทหนึ่งได้
ฮะ
เอาเอาก็ได้ค่ะเอา
เอาไปนึ่งบ่
เออแกงก็ได้ล่ะ
อืม
ใส่กันเด้อ
ตลาดน้อย ขายแคมทาง ปลานิลเจ้า
อันนี้เห็นบอก
<laughs>
ที่เราก็ลืม
ไป
ไปขนมเทียนเข้าก็มี อยากจะมี
อื้อก็มี บวบก็มี หมากน้ำก็มี
ข้าวก็มี
หอยจูบก็มี
อืม มกยังไงค่ะ มกอะไรคะเนี่ย มกละสิบเอาให้หนูสองมก มกละไม่ สดบ่ หน่อไม้แบบสดๆนะบ่มีเนาะ แซ่บอยู่บ่เฮ็ดเองบ่ ปะ นี่แค่นี้ละ บ่ค่ะอยู่เพื่อนก็มี
กลับขึ้นรถ
เลี้ยงเองเลยบ่ ห้าสิบ
เอาไข่เป็ด หูหมู
มาเบิ่งแนวได้กันพี่น้องได้มกหน่อไม้โอ้ฮ้อนๆเลย มกหน่อไม้สดก็เลยซื้อมกละสิบบาทพี่น้องค่ะ
น้องไม่ยังนะแม่อ๋อ
บ่ฮู้คือกัน
อันนั้นข่อยนึกว่าหมกเห็ดก็เลยว่าเห็ดหยังก็ลืมข้าวน้องใหม่เนาะ
มกหน่อไม้สดแล้วบอกค่ะห่อละสิบบาทนี่ฮ้อนๆฮักกะมกมามกเอง
อ่า
ก็ได้ไข่เป็ดนี่ ไข่เป็ดก็หาสิบบาทหน่วยน้อยๆกับซ้ำไข่ไก่ล่ะเป็ดเลี้ยงเองซอยคุณยายเพิ่นพี่น้องค่ะ
อืม
อืมซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ในเฮ็ดอันนี้เฮ็ดขาวนี่
คือสิฮ้อนแห้งนะแม่เนาะ
เฮ็ดขาวนี่เอาไปสุกบ่เนาะ
อืม
สุกได้คิงเอ้ย สุกเฮ็ดได้แซ่บได้ ถ้าบ่อยากแกงนั่นบ่แรงนี่ อืม
หรือว่าตำป่น
สี่สิบบาทพวกนี้บักกะหลายหนึ่ง ทอดให้เอ้าแท้ๆนี่
ว่าเพิ่นนั่งขายของเพิ่นต้องมีพัดลมคนละตัวแล้วเนาะ
ได้หมักพริกเก้าบาทบ่ได้มันก็บ่ได้ฮ้อนไปนั่นดอก
เนาะ
เก้าบาทหมักพริกสวนเพชรคักเห็นไหม
เออนี่มีเทศบาลตลาดเมือง
ยังนอนยังลูกกระโดดนะได้แม่เป้งห้าสิบบาทเมื่อไปสิดังไผ่ขัวแม่เป้งเด้อพี่น้อง นี่ราคาแนวได้ข่อยแม่เป้งข่อยไล่เติบได้หาสิบ เขาขัวใส่ยังไง
เจ้า เจ้าจำได้ว่าตอนน้องกินอยู่หาดมโนรมไม่แซ่บเนาะเพิ่นกลัวแบบไหนอันนั้นน่ะ
เออนั่นแหละข่อยก็
มีหัวสิงไคมีหมักพริกบ่
แม่น
เออนั่นแหละเขาจะใส่หัวสิไข่น
ขอขอใส่อันรสดี
ลองต้มแซ่บ
ำแล้วก็สิกินแม่เป้งยำแม่เป้งกิน
บ่จัก
ได้ไล่เติบอยู่หาสิบบาทพี่น้องเอ้ย เอาละโอเคอืมเบิ่งมาหน้าหน่อยก็นอนอยู่นี่ตรงนั้นนี่ ตื่นไหมเฮ้ยตื่นไหมเฮ้ย
อืม
นอนยังกระดอกกระเดียดเฮ้ย
ไปโอเคไปน้อง
อืม อ้าวเมื่อบัดเนี่ยหลังจากเบิ่งของแล้วก็ไม่ได้มีหยังดอกพี่น้องค่ะ อืม ขับรถดีๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกของหลาน
ครับ
อย่าประมาทนะจ๊ะ
ไม่ประมาทเพราะพ่อกลัวเหมือนกัน
เบิ่งพี่น้องเล็บข่อยนะแดงแดงพี่น้องเห็นมาเนี่ยเล็บข่อย แดงแห้งอะไรเจ็บเจ็บแต่บางๆซะเป็นเล็บบางๆอะขาดบละหักบละมั้งจงเล็บยาวบ่ได้เด้อพี่น้อง เจ็บแห้งอะไรบ้างนะ เบื้องนี้นำ เล็บแดงให้เงินมึงนะอันล่างสีทาเล็บล่างออกก็มันติดเนื้อเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ เบิ่งลายมือให้นำเด้อผู้ใดเป็นหมอ ผู้ใดเป็นหมอดูหมอเดาก็เบิ่งให้แน่จ้าว่าอนาคตภายภาคหน้าสิเป็นแนวใด อืม มีคนเบิ่งให้มนได้พี่น้องค่ะมนเฮ็ดจังซี่แหละ มีคนเบิ่งให้มนว่าภายภาคหน้ามึงตายโหงว่าซั่น <laughs> ข้อยก็เลยอยากหัวพี่น้องค่ะ อืม เอาไปตัวที่ตัวแดนเนาะอืม นั่นแหละเบิ่งมือก็ได้ เจ็บแฮงเอาไปเมื่อ
เล็บมือนี่ก็เบิ่งดวงคนใดบ่
เอาเบิ่งได้ได้
อืม
เออเอา
นึกว่าลายมือบ่แม่นบ่เบิ่งดวงชะตา
ก็เบิ่งลายมือนี่แหละ เออเล็บนี่ก็คือกันนิ้วมือนี่ก็คือกันเบิ่งได้เบิดนิ้วมือนิ้วซี่นิ้วยางนิ้วนางนิ้วกลางบ่ซ้ำกันนี่เบิ่งได้เด้อวาสนาคนสิเป็นแนวใดแนวใด
ของพ่อของพ่อมือเหี่ยวๆกว่านี้
เออข่อยบ่แม่นหมอแต่ว่าผู้คนคนเบิ่งเป็นนะพี่น้อง
พ่อหลาเนาะเราเบิ่งได้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเมียนี่ล่ะ
นิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วชี้เออเขาเบิ่งได้เบิด
ให้เราเบิ่งให้เมียนี่
อืม นี่ นิ้วมือ
ให้คนดูพ่อให้
พี่น้องเอ้ย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
เอฟ ซีทุกท่านค่ะหวัดดีค่ะ